เราจะมาล่าหมูอมตะกันนะครับน้องหมูเราคลิกดูเลยนี่ครับผมนะสถานะอมตะเร่งไปเลยจิมปาโตครับผมนะได้ตัวอะไรบ้างเฮ้ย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 ได้หมูมัมมี่หมูมัมมี่สีทองโอ้ยอมตะครับผมนะมาแล้วเป็นไงสวี สวัสดีท่านผู้ชมท่านอยู่กับผม ดูดแหนมกับเรื่องของเจ้าเกลดาวเดิมกับ HappyHog กับ HappyHog
At my happy, happy guy. Oh, just a happy, happy, happy guy. Oh, just a look at that, a happy.
HappyHog หรือว่าแฮปปี้คนเลี้ยงหมู Mobile นั่นเองเจ้าเกลราเดิมเจ้าเก่าราเดิมของเรากับแอปพลิเคชัน LD Player นะครับผมนะผมเล่นผ่านแอปพลิเคชัน LD Player สามารถโหลดได้เลยนะถ้าหากว่าคุณเล่นในคอมเนี่ยนะกด F11 ดูเห็นไหมครับนี่ครับผมนะ LD Player ผมเนี่ยเห็นไหมจะเจ๋งมากครับผู้ชมนะเนี่ย F11 เห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมฮะ เจ๋งมากครับผู้ชมนะฮะเป็นโปรแกรมจำลอง Android บนคอมนะคือเล่นได้เลยนะฮะเล่นได้บนคอมเลยก็คือแค่ลากยัดได้เลยช่วงนี้ก็คือเป็นช่วง Closed Beta นะแต่ว่าผมทำก่อนผมไม่แน่ใจว่า Open Beta เนี่ยระบบจะเข้ามาค่อนข้างเยอะเปล่าแต่เดี๋ยวเราก็มาทำกันนะมาสนุกกันนะครับผมนะคือเป็นเกมแนวแบบว่าเลี้ยงหมูน่ารักน่ารักอะนะครับผมนะมันทำให้ผมนึกถึงในครั้งเยาว์วัยเมื่อก่อนนะครับหลายๆปีเลยหลายๆสิบปีเลยที่มีเกมแฮปปี้คนเลี้ยงหมูใน Facebook แล้วเขาก็มาเปิดใหม่อันนี้นะครับผมแต่ว่าไม่แน่ใจว่าใช้เจ้าเดิมเปิดหรือเปล่าแต่อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับโอเคแล้วก็ทำการขายหมูก่อนเลยนะครับผมนะคลิปนี้ก็ตามชื่อเลยเราจะมาล่าหมูอมตะกันนะครับหมูอมตะของเราก็นี่เลยนะครับผมนะนี่น้องหมูเราคลิกดูเลยนี่ครับผมนะหมูแองเจโลนะครับผมนะสถานะอมตะ สุดยอดครับผมนะน้ำหนักอยู่ที่527กิโลราคาประมาณ 500,000 แล้วตอนนี้นะฮะถ้าขายนะครับผมนะแล้วก็อีกอันหนึ่งเลยนะครับผมถ้าหากว่าเป็นหมูธรรมดาทั่วไปเห็นไหมมันจะมีเวลา ของหมูเสียชีวิตนะครับซึ่งหมูมันก็มีโอกาสตายถ้า19วันผ่านไปเราก็มันก็ตายอ่ะง่ายๆนะหมูมันก็ตายนะครับผมนะเราก็ต้องขายมันก่อนแล้วก็เลี้ยงตัวใหม่อะไรอย่างนี้นะครับผมนะหรือว่าจะใช้ยาเพิ่มอายุวัฒนะของมันก็ได้นะเนี่ย เป็นยาเพิ่มอายุของน้องหมูคือยืดอายุหมูได้โดยที่ทำให้หมูไม่ต้องตายนะอันนี้นะเพิ่มไป10วันเลยนะยืดอายุไปแต่ว่าเราทำการชำแหละหมูก่อนนะครับคือหมูในคอกของเราเนี่ยคือเป็นตัวผู้ค่อนข้างเยอะมากเห็นไหมครับแล้วก็มีตัวใหม่2ตัวนี้เดี๋ยวก็จะชำแหละ2ตัวใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ผมจะทำการแบบคาราคีรีแล้วกันนะพูดว่าคาราคีรีมาแล้วกันนะไอ้พวกตัวผู้ทั้งหลาย <laughs> ผมก็ไม่อยากทำร้ายมันหรอกนะครับแต่ว่าก็ต้องฆ่ามึงทิ้งนะครับเพื่อที่จะมาสุ่มหมูแรกันนะครับผมนะโอเคมาทำสเต็กหมูก่อนเลยนะครับผมนะโอเคสเต็กหมูก็เอาเป็นไอตัวนี้แล้วกันนะตัวที่เราจะทำการสุ่มตัวที่เราจะทำการคาราคีรีเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะเดี๋ยวจะไปส่งผิดนะครับผมนะโอเคเอาตัวที่ไม่มีโบนะครับโอเคจำไว้นะอ่ะสเต็กหมูนะตัวที่ไม่มีโบอันนี้มีโบนะเป็นเพศเมียนะครับโอเคขายไปเลยนะครับผมนะ500นะครับผมนะนี่ได้700,000นะซึ่งผมไอ้700,000ที่ผมได้เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยให้ลำมันกินนิดเดียวประมาณ 20-30 อัน <laughs> ซึ่งไม่เยอะเลยนะครับทุกคนนะโอเคต่อไปนะหมูตัวต่อไปเดี๋ยวดูให้เรียบร้อยก่อนนะครับเป็นหมูตัวนี้นะครับผมนะนี่หมูชนเผ่าชายนะครับอ่ะเจ้าหมูชนเผ่าชายที่จะทำสเต็ก เอาน้องมาคาราคีรีเล่นครับผมนะนี่เรียบร้อยกับโป้งเห็นไหมได้700,000นะครับมาเลยนะฮะโอเคเหมือนเดิมครับ เซ็กหมูมาครับผมนะแล้วก็เอาน้องตัวไหนอีกต่อไปนะเดี๋ยวดูก่อนตัวไหนมี3ตัววะ เหมือนจะมีไอตัวนี้นะหมูผู้ชายหมูคนคุกนะหมูคนคุกเนี่ยหมูคนคุกที่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะก็เพิ่งลึ่งยิ้มอย่างนี้นะครับคาราคีรีเลยยิ้มเหรอมึงยิ้มเหรอมึงหายไป2ตัวสกุมเห็นไหมนี่ได้3เสร็จแล้วครับผมนะอ่ะยังเหลือเพศชายอีกนะครับเพศผู้อีกนะหมูเพศผู้หมูเพศผู้เป็นตัวสีฟ้านะครับหมูกากอยนั่นเองนะครับนี่ทำการคาราคีรีเลยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปแปรรูปให้เสร็จ1อันก่อนนะครับเพราะว่ามันเก็บได้สูงสุดแค่3อันโอ้โหใช้192เลยนะฮะโอเคนี่ครับ หมูตัวไหนอยู่ไหนนี่หมูกากอยครับผมนะยัดเลยนะครับผมนะโอเคซุ่มกะลาเบนี่ครับ700,000 700,000รอ15ชั่วโมง <laughs> สเต็กกูแม่งรอโคตรนานเลยมึงกะจะให้มันแบบว่าเขาเรียกว่า well done เลยหรือเปล่านะเขาเรียกว่า medium rare medium rare อะไรสักอย่างไงแหละ <laughs> ผมลืมแล้วนะครับผมนะไม่ได้กินสเต็กโคตรนานแล้วนะครับผมนะโอเคต่อมาครับตอนนี้ในคอกเราเนี่ยว่างประมาณ5ที่นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวต้องขายอีกว่าทุกคนเหมือนจะต้องขายอีกหรือเปล่าไม่ขายแล้วกันเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เราทำการผสมพันธุ์หมูก่อนเลยนะครับผมนะวิธีขั้นแรกก็คือเราเอาหมูคุกเนี่ยแหละนะครับที่มีน้ำหนัก295นะครับผสมพันธุ์เลยนะฮะโอเคไปจ้ำบะเลยจ้ำบะกับตัวไหนก็ได้นะแล้วแต่คุณเลยผมจ้ำบะไก่50,000แล้วกันเงินผมเหลือนะครับนี่จ้ำบะกันเลยจ้ำบะกันเลยนะครับจ้ำบะกันเสร็จเรียบร้อยครับผมนะก็ตัวต่อไปไอ้ตัวนี้ท้องแล้วนะครับตัวต่อไปก็หมูเราเนี่ยเนื้อที่ว่างประมาณ7ที่นะจำไว้นะครับ7ที่เราต้องใช้ประมาณ4ตัวใช้หมูมัน4ตัวมันจะได้เกินพอดีเพราะ4ตัวเนี่ยถ้าคูณ2แล้วก็ได้มัน8นะครับผมนะซึ่งมันว่าง7เราจะให้มันบั๊กเหมือนใน part ที่แล้วด้วยนะครับก็คือบั๊กหมูเกินคอกไปนะครับวิธีโอเคต่อไปนะครับเป็น
Okay.
หมูตัวนี้แล้วกันนะผสมพันธุ์กับหมูตัวนี้เมื่อกี้ผสมพันธุ์กับน้องหมูหมาไปแล้วรอบนี้ผสมพันธุ์กับ เอาผสมพันธุ์กับน้องหมูหมาอีกแล้วกัน50,000เอา40,000แล้วกันนะไม่ต้องแบบไอ้นี่ดอกอ่ะนะครับต่อไปนะครับผมนะโอเคตอนนี้ท้อง2ตัวแล้วเป็นหมูแวมไพร์นะครับกับหมูคนคุกแล้วก็ต่อไปเอาหมูนี่แล้วกันนะครับนี่หมูตัวนี้แล้วกันหมูฟักทองเอามาท้องจำบากันต่อนะครับผมเลื่อนลงมาเลยแพงๆเลยนะฮะนี่ไอ้น้องหมาอีกแล้วนะเอาน้องหมูตัวอื่นบ้างแล้วกันนะเอาน้องหมูมัมมี่มาแล้วกันจำบากับน้องมัมมี่บ้างนี่จำบากับน้องมัมมี่ฮ่าโอเค นะครับอ่ะตอนนี้มี3ตัวแล้วนะครับที่ท้องตั้งครรภ์อยู่แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับหมูชนเผ่าหญิงแล้วกันนะครับผสมพันธุ์ไปเลยนะฮะหมูชนเผ่าหญิงผสมพันธุ์กับไอ้เจ้าหมูอะไรดีนะนี่มีหมูโกรธแล้วกันนะหมูพระราชาเขาเรียกว่าหมูลูซิเฟอร์หมูปีศาจนะครับผมนะหมูปีศาจเดี๋ยวจะพามาดูว่าโอกาสที่จะได้หมูเนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะเรามาที่บนขวาตรงนี้นะครับผมแล้วก็ มาที่คอลเลคชันหมูนะครับไออันแรกเนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะเราได้มาแบบคือเล่นครั้งแรกก็จะได้หมูเลยแล้วก็อันนี้ก็อัพคอกเลเวล2นะส่วนสีน้ำเงินเนี่ยก็คืออัพคอกขั้น3นะครับผมนะอ่ะแล้วก็สีม่วงๆนี่ก็เป็นน่าจะเป็นอัพคอกขั้น4แต่ว่าสีทองทองสีส้มๆอันเนี้ยผมต้องบอกเลยว่ามันน่าจะได้จากการสุ่มทั้งหมดนะนี่เห็นไหมฮะมีหมูทองด้วยหมูตัวนี้ได้เป็น rare ที่สุดในโลกานะครับผมนะหมูตัวนี้สิ่งที่เราต้องการก็คือได้เป็นหมูทองเทวดาโลกาพิภพเนี่ยนะครับผมนะตัวนี้น่าจะ rare สุดโอเคนับเดี๋ยวมาสุ่มกันให้ได้นะครับผมนะโอเคตอนนี้ก็น้องๆก็ท้องหมดแล้วนะครับผมนะเราทำการยัดยีนให้น้องเลยนะครับมาที่น้องหมูครับผมนะนี่ยัดยีนให้น้องเลยนะใช้น้ำยาเลยนะครับผมนะเป็นยีนก่อนละกันนะ1ตัวนะครับผมนะโอเคได้1ตัวแล้วตัวที่2ครับผมนะโอเคยัดยีนไปนะครับตึงเข้าไปนะครับผมนะมาดูกันนะว่าจะได้น้องหมูแลตัวสีทองสักตัวหรือเปล่านะอย่างน้อยก็คือถ้าได้ตัวหมูทองเนี่ยคือแหล่สุดเลยนะน่าจะแหล่สุดแล้วอันนั้นนะครับผมนะโอเคยัดยีนไปให้หมดนะครับโอเคหลังจากยัดยีนหมดแล้วนะครับเหมือนเดิมเลยมาที่ร้านค้านะครับผมแล้วก็ item นะครับผมนะโอเคใช้เป็นยาบำรุงครรภ์4อันนะครับผมนะนี่ซื้อมาเลยครับผมนะซุมกะลาโบ200นะแพงมากโอเคบำรุงครรภ์น้องไปก่อนนะครับผมนะโอเคบำรุงครรภ์น้องไปสกิมเปโตนี่1ตัวครับผมนะตัว2ครับบำรุงครรภ์น้องเลยนะครับผมนะนี่สกิมเปตานะครับผมนะตัว3ครับผมนะบำรุงครรภ์น้องเลยนะครับผมนะนี่สกิปปุ๊บตึ๊บนะครับผมนะตัว4นะครับบำรุงครรภ์น้องเลยนะครับอันนี้โอเคสกีปังโตนี่เรียบร้อยครับผมนะหลังจากที่ตอนนี้นะครับน้อง4ตัวเนี่ยได้ใช้น้ำยายีนนะครับปรับยีนแล้วก็ ใช้ยาเร่งด้วยนะครับผมนะก็จะทำให้น้องเนี่ยคลอดลูกออกมา ตัวละ2ตัวเลยนะครับผมนะคนละ2ตัวเลยพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับเป็นหมูจะบอกว่าคนก็ไม่ได้นะครับแต่ก็บอกไปเถอะเมาหมดแล้วเนี่ยอย่างงามไส้ อ่ะนี่เลยนะครับมี4ตัวซึ่งจะได้8ตัวนะครับคอกผมเนี่ยว่างประมาณ7ที่นะครับผมนะอ่ะเราก็จะได้19/18ซึ่งจะบัก1ตัวนะครับที่ผมคิดไว้นะครับอันนี้ นะครับแล้วก็เราทำการใช้ยาเร่งเลยนะครับใช้ยาเร่งเลย item นะครับยาเร่งคลอดระดับต่ำอันนี้ก็ได้นะครับผมนะโอเคซื้อมาเลยครับใช้ได้เหมือนกันนะครับผมนะเนี่ยใช้สำหรับแม่หมูที่กำลังตั้งครรภ์ลดเวลาตั้งครรภ์ลงครึ่งหนึ่งนะครับผมนะโอเคซื้อมาเลยนะ10อันนะครับซื้อมาทำไมตั้งเยอะแยะ <laughs> โอเคนะ ลดเขาเรียกว่าใช้ยาเร่งคลอดเลยนะ1ครั้งนะครับผมนะโอเคนะครับอันแรกนะมาดูว่าจะได้ตัวอะไรครับผมนะ ไปอีกครั้งหนึ่งครับซุ่มกันเลยป้าโอ้โหตัวที่ได้นั่นก็คือเป็นเจ้าหมูแฮมเบอร์เกอร์นะครับผมนะก็เป็นเจ้าหมูฟักทองโอ้โหได้2ตัวนะครับผมนะ ยังไม่ค่อยแบบวิดว้าวเท่าไหร่นะครับผมนะอ่ะ ตัวต่อไปนะครับผมนะ โอเคไปเร่งคลอดกันต่อนะครับผมนะใช้น้ำยาเลยนะครับผมนะนี่เร่ง1ครั้งนะครับผมนะเร่งอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะหมูแวมไพร์ของเรานะเร่งไปเลยสกิมปาโตครับผมนะได้ตัวอะไรบ้างเฮ้ยได้หมูมัมมี่หมูมัมมี่สีทองโอ้ยอมตะครับผมนะมา แล้วเป็นไงหมูมัมมี่พันปีครับผมนะอมตะแตกครับผมนะเป็นไงเขาเรียกว่าได้หมูอมตะล่าหมูอมตะครับผมนะและอีกตัวหนึ่งตัวอะไรครับผมนะนี่เท่ากับว่าเรามีหมูทอง2ตัวแล้วเป็นหมูเทวดา1ตัวหมูแองเจโล1ตัวอมตะเหมือนกันนะครับแล้วก็หมูมัมมี่อีก1ตัวนะครับโอ้โห และอีกตัวหนึ่งก็คือโอ้โหหมูฟักทองนะครับผมเป็นหมูฟักทองซ้ำนั่นเองนะครับผมนะอันนี้เดี๋ยววันไหนถ้าหากว่าหมูเทวดาของผมเนี่ยราคาเขาเรียกว่าน้ำหนักครบ 1,000 กิโลแล้วเนี่ยแล้วจะให้ผมแบบมาคาราคิรีน้องให้ดูว่าจะได้เงินเท่าไหร่นะครับโดยที่ผมจะทำของที่แพงที่สุดเลยนะ ทำเนี่ยเขาเรียกว่าผ้ากันเปื้อนผ้าไหมเนี่ยทำอันนี้เลยนะแล้วก็หรือว่าทำถุงมือผ้าไหมอะไรเงี้ย ทำแบบของแพงสุดอะแล้วมาดูว่าน้องหมูเนี่ยจะได้กี่สิบล้านหรือกี่ล้านอะไรเงี้ยนะครับผมนะขายหมูได้1 ล้านบาทอะไรอย่างงี้เดี๋ยวก็จะมาทำให้ดูนะครับผมนะหลายๆคนก็ ขอบคุณทุกคนนะที่ให้การสนับสนุนมากๆจากใจจริงนะครับคลิปนี้ต้องจากลาไปก่อนกับการหาหมูแรซึ่งได้หมูมัมมี่นะและถ้าหากว่าอยากจะให้ผมแบบมานั่งปั้นหาหมูแรอีกก็บอกได้ละกันนะเดี๋ยวทำให้นะตอนนี้เพชรก็เหลือน้อยแล้วเหลือแค่1,000 เดียวเดี๋ยวก็จะหมดแล้วนะครับผมนะเพชรผมไม่น่าจะอยู่ได้นานหรอกนะครับผมนะเพราะเพชรมันใช้เยอะจริงๆนะเพชรนะใช้ให้น้องกินลำให้น้องกินอะไรแบบนี้นะครับ โอเคนี่น้องโตอีกแล้วนะครับผมโอเคครับตอนนี้หมูก็โตเต็มทั้งคอกแล้วนะครับโอเคเพียงแค่คุณกด Like Subscribe นั่นก็หมายความว่าคุณนั้นเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมที่เรียบร้อยแล้วเจอกันครั้งหน้าครั้งนี้จากลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ อย่าเยี่ยม <laughs> Chicken wing, chicken wing, no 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 me, no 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 me, no no me.